เบิร์ตและมิมสองสามีภรรยาชาวอำเภอปากชมจังหวัดเลย ทำอาชีพขายลอตเตอรี่มากว่า 30 ปี ด้วยการออกเร่ขายสลากตามเมืองใหญ่ๆ ยังมีผู้ค้าเร่สลากในพื้นที่อีกจำนวนมากร่วมเดินทางไปด้วย ปลายทางคือจังหวัดภูเก็ต
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ จ้า
ตาไปไหนยาย
เออ
ตาไปไหนตา
ตาไปสวน
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
70ค่ะ
70
จ้า
70ก็ยังจะไปขายกับเขาเหรอ
โอ้ยมันก็ อยากหาตังค์หนูมันไม่มีตังค์
จะเอาตังค์ไปทำอะไรนักหนา70แล้วทำไมไม่อยู่บ้าน
แก่ๆอย่างงี้ก็มีหนี้เยอะนะ
17 คนผูกเปลนอนท้ายกระบะเดินทางไปกลับระยะทาง 3,000 กิโลเมตร แม้จะเสี่ยงอุบัติเหตุแต่ประหยัด พวกเขาเสียค่าใช้จ่ายคิดเป็นรายหัวคนละ 1,700 บาท
เมารถมากต้องทนกับอาการนี้ไปทุกรอบเลยนะทั้งไปทั้งกลับเลย เหนื่อยอยู่นะแต่ก็ต้องอดทนเหนื่อยเพราะว่าข้างบนนะคะมันมี5 เปมันก็จะนอนเบียดกันนิดนึงมันก็จะอึดอัดแต่เราก็ต้องอดทนสมมติเรานั่งรถเมล์ไปเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะเสียไปนะ1,500กับอีก1,500ก็เป็น3,000แต่เราไปกับพี่มินนี่คือ1,700ไปกลับเลยค่ะคือถูกกว่าแต่เราก็ต้องทนความลำบากนิดนึง
ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกมีเงินสะพัดมากกว่าจังหวัดเลยและอีกหลายจังหวัดของไทย ผู้ค้าเร่สลากจึงเลือกที่นี่ พวกเขาจะเช่าห้องและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเช่ารถจักรยานยนต์รายวันตระเวนขายในตัวเมือง เดินอีกหลายกิโลแข่งกับเวลาทั้งหมดนี้คือต้นทุนในแต่ละงวด
จะนอนเรียงกันเลยจ้าตัวนี้จะนอน3 คนจ้ะ ฝั่งนู้นคนเดียว แต่ก่อนมา21 22 คนได้ไปนอนที่รถก็มี18 คนได้
ก็คือตอนนี้ก็อยู่กัน4คน ห้องนี้เดือนเท่าไหร่คะค่าไฟ
บางเดือนก็300 400 500
เดือนหนึ่งเราอยู่ห้องนี้จริงๆอ่ะกี่วันคะ
ประมาณสัก18 วันได้ครับ
3,500ไม่รวมน้ำไฟ
ครับ
เอาตีไปซะถ้ารวมน้ำไฟอีกก็เป็น 4,000 4,000 หาร 4 คนเลย พี่เบิร์ดคะแล้วภูเก็ตอะ ค่าครองชีพสูงไหมเรามาอยู่แบบนี้
แต่เราอยู่งี้เราก็ใช้ชีวิตแบบบ้านเรานะครับ คือทำแกงหม้อหนึ่ง ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งก็กินจิ้มจิ้มจิ้มกันแล้วก็แยกย้ายกันไป
เดี๋ยวส่งลูกค้าแป๊บนึง
เฉพาะต้นทุนสลากลงทุนแต่ละงวดหลายหมื่นบาท และยังเสี่ยงขายไม่หมดคืนไม่ได้ ต้องเก็บไว้เอง ซึ่งมีโอกาสน้อยมากที่พวกเขาจะถูกรางวัล
ก็บอกแล้วว่าหนูไม่ได้ ก็เคยบอกเจ๊ไปแล้วค่ะว่าถ้ากลับไม่ได้ตังค์ก็ต้องบอกหนูแต่เนิ่นๆค่ะหนูจะได้ระบายหวยออกทันนะคะทีนี้มันก็ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันเวลาแล้วโทรหาใครก็ไม่ทันแล้วก็ต้องไปลุ้นเองค่ะ
พี่มิ้มดูผ่านๆนี่ตอนนี้น่าจะเป็นเงินเท่าไหร่คะ
มันผ่านก็ประมาณ 7-8 พันได้ค่ะตอนนี้
ค่ะ
เหนื่อยฟรีด้วยค่ะแทนที่เราจะได้เงินตัวนี้ไปให้ธนาคารไปให้งวดรถหรืองวดบ้านใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับ งวดหน้าเราเอาใหม่นะเราต้องสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องรอลุ้นเราตลอด
อาชีพเร่ขายสลากมีต้นทุนและเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่หลายคนจำยอมแบกรับ เพราะทางเลือกในชีวิตมีจำกัด หลายคนหวังกำไรจากอาชีพนี้แค่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ดูแลครอบครัว และก็มีอีกไม่น้อยที่วนเวียนอยู่ในอาชีพนี้ เพราะหนี้สิน
จากชีวิตของคนเร่ขายสลากในจังหวัดเลยนะครับก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมน่าจะพอเห็นหลากหลายแง่มุมต้นทุนในชีวิตของคนที่ทำอาชีพนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงความไม่ปลอดภัยในชีวิตความเสี่ยงว่าจะขายสลากไม่หมดนะครับและที่สำคัญก็คือการต้องห่างไกลจากครอบครัวนั่นเองอย่างที่ได้สะท้อนไปในรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเขาก็ได้มีงานวิจัยครับคุณผู้ชมที่ไปศึกษาอาชีพนี้ในภาคอีสานมีข้อมูลที่ค้นพบแล้วก็ตรงกันก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เป็นคนที่มีโอกาสและต้นทุนไม่มากแต่ที่สำคัญก็คือคนกลุ่มนี้ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากวังวนความยากจนได้ครับ
โอกาสในการเข้าถึงบริการของรัฐในหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าไม่เฉพาะเรื่องสลากเนาะเรื่องอื่น ๆที่เขาสามารถที่จะไปใช้ประกอบอาชีพเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นนะคะถ้าถามว่าเป็นคนจนส่วนหนึ่งนะส่วนเป็นคนจนส่วนหนึ่งนะที่เขามีช่องทางมีโอกาสที่เขาเห็นว่ามันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังช่องทางนี้เป็นช่องทางแรกที่เขาเลือกนะแล้วเขาอาจจะเกิดการเปรียบเทียบว่าช่องทางนี้มันดีกว่าช่องทางอื่นๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เขาก็จะเลือกช่องทางนี้ก่อนแม้ว่าเขาจะถูกเอาเปรียบในระบบก็ตามแต่เขายังเห็นว่าการที่อยู่ในระบบแบบนี้เขายังสามารถที่จะสร้างรายได้มากกว่าการทำอาชีพอื่นๆซึ่งรายได้อาจจะไม่เทียบเท่ากับการขายสลากหรืออาจจะ มีการทำงานหนัก มากกว่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวสลากเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการเป็นทางเลือกของเขา แม้ว่าเขาจะอยู่ในระบบที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับต้นทุนของสลากกินแบ่งรัฐบาลครับนอกจากจะเป็นสินค้าที่มีต้นทุนในการที่จะต้องลงแรงแล้วนะครับก็ยังมีต้นทุนที่เป็นตัวแปรสำคัญอื่นๆอีกที่ทำให้การกระจายสลากกินแบ่งนั้นยากที่จะควบคุมเอาไว้ได้ในราคา 80 บาทนะครับเพราะถ้าดูจากโครงสร้างการกระจายสลากในปัจจุบันจำนวน 100 ล้านฉบับนะครับสำนักงานสลากก็จะมีการกระจายออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ3ส่วนที่ว่ามานะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของโควต้าครับคุณผู้ชมจะเป็นใครบ้างก็จะมีในส่วนของสมาคมครับมีองค์กรแล้วก็มีผู้ค้ารายย่อยรวมถึงคนพิการด้วยนะครับและกลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มของสลากกินแบ่งดิจิตอลนะครับ กลุ่มนี้คุณผู้ชมอาจจะพอรู้จักกันบ้างนะครับเข้าไปซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งแอปพลิเคชันนี้การซื้อสลากในนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะมาเป็นการควบคุมราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ไม่เกินกว่าราคาที่กำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับรวมถึงกลุ่มที่3ครับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของผู้ค้าเสรีครับคุณผู้ชมกลุ่มนี้มีความพิเศษนิดนึงว่าจะต้องมีการไปลงทะเบียนจองล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะสามารถจองสลากเอาไว้แล้วก็ไปซื้อสลากได้ซึ่งจะต้องมีการจองเอาไว้ก่อนโดยพบว่าในช่วงของวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 หรือว่าปีที่ผ่านมานะครับมีผู้ที่ไปลงทะเบียนเนี่ยประมาณ 146,704 คนนะครับส่วนจำนวนฉบับที่มีการกระจายเนี่ยเกือบ 20 ล้านใบก็จะอยู่ในส่วนของสลากกินแบ่งดิจิทัลนะครับและอีก 2 ส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณ 80 ล้านฉบับเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของโควต้าแล้วก็ผู้ค้าเสรีนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่สามารถเข้าถึงสลากได้ในราคาต้นทุนครับเนื่องจากรับสลากโดยตรงจากกองสลากหากเป็นสมาคมองค์กรมูลนิธิก็จะมีต้นทุนนะครับอยู่ที่ใบละประมาณ 68 บาท 80 สตางค์นะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นผู้ค้ารายย่อยก็จะอยู่ที่ 70 บาท 40 สตางค์40 สตางค์นะครับซึ่งจำนวนนี้นะครับคุณผู้ชมระบบเหล่านี้ถ้าเกิดว่าสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับในเรื่องของการควบคุมสลากนะครับห่วงโซ่ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถวิ่งเข้าสู่มือของผู้บริโภคสถานการณ์ที่จะทำให้มีการขายสลากเกินราคาก็อาจที่จะไม่เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ในความเป็นจริงครับคุณผู้ชมยังมีห่วงโซ่ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาสลากได้ก็คือในส่วนของที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็คือยี่ปัวซาปัวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งในกลุ่มนี้น่าสนใจว่ายังไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะครับว่าตัวเลขนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ซื้อสลากไปมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไม่จบแค่นี้ครับคุณผู้ชมถ้าเรารู้แล้วก็ดูใน รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นว่าก็จะถูกส่งต่อไปที่พ่อค้าแม่ค้าหวยเร่อีกนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการไปจัดกันเป็นชุดๆนะครับตัวไหนมีเลขสวยเลขเด็ดนะครับก็จะถูกเอามาไว้อยู่ในมือนะครับซึ่งกว่าที่จะถึงมือของผู้บริโภคอย่างเราๆนั้นราคาก็อาจจะเกิน80 บาทไปไกลแล้วทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาของสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้ลองไปฟังเสียงจากนักวิชาการที่ทำวิจัยในเรื่องนี้ครับ
ในการขายของผู้ค้าเร่เนี่ย จะถามว่าจะได้ราคาที่มันถูกลงไหมเรามองว่า ยังเป็นช่องทางที่ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักนะคะผู้ค้าการตราบใดที่มันมีการรวมขายสลากอันนี้หนึ่งซึ่ง demand supply มันได้นะผู้ค้าผู้ซื้อก็ต้องยอมซื้อ นะคะ ตราบใดที่ ระบบ การขายเนี่ยที่มันยังอยู่ในระบบที่ไม่เป็นธรรมมันมีการขายเป็นทอดๆนะเพราะฉะนั้นราคามันย่อมต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดาเพราะผู้ค้าเร่เนี่ยมีต้นทุนสูงกว่าคนอื่น ผู้ค้าเร่เนี่ยไม่ได้นั่งขายที่แผง ไม่ได้มีแผงที่มันชัดเจนโดดเด่นเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นผู้ค้าเร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ในชนบท มันไม่มีใครตามมาซื้อในชนบทแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาต้องลงทุนทั้งน้ำมันทั้งการเดินทางต่างๆนานาลงทุนสูงกว่าผู้ค้าปกติทั่วๆไปเนี่ยนั้นเขาจะต้องขายในราคาที่สูงกว่าต้นทุนพอสมควร 10 บาทอาจจะไม่ได้ซะด้วยซ้ำไปเขาต้องขายให้ได้กำไรมากถึง 20 บาทต่อเล่มหนึ่ง
ถ้าพูดถึงแหล่งรับซื้อสลากขนาดใหญ่ในประเทศไทยนะครับเวลานี้มีอยู่ 3 แห่งด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือตลาดค้าส่งสลากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับนอกจากที่สี่แยกคอกวัวและศูนย์การค้าสลากไทยสนามบินน้ำแต่เมื่อทีมสารคดีของเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่ตลาดค้าส่งสลากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับลองไปถามหาสลากราคา 80 บาทก็ไม่เจอครับเพราะว่าพวกเขาก็ต้องขายสลากในราคาที่รับส่งต่อกันมาเป็นทอดๆอีกทีนั่นหมายถึงราคาที่จะบวกเพิ่มขึ้นตามมาด้วยสำหรับคนที่เป็นผู้บริโภคอย่างเรานะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็มีการเปิดซื้อขายสลากพบว่ามีผู้ค้าเร่จำนวนมากเดินทางมาเลือกสลากโดยสลากส่วนใหญ่ก็มีการรวมเลขแทบทั้งหมดแล้วอธิบายง่ายๆครับก็คือว่าสลากที่มาจากกองสลากเนี่ยเป็นเลขเรียงจาก 00 ถึง 99 แน่นอนว่าบางตัวเลขจำหน่ายไม่ได้หรือที่เรียกว่าเลขไม่สวยนะครับดังนั้นจึงมีกระบวนการที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในการที่เรียกว่าเขย่าหวยครับคุณผู้ชมก่อนที่จะส่งมายังจุดจำหน่ายนั่นเองทำให้ตลาดส่งของสินค้าประเภทนี้แตกต่างจากสินค้าชนิดอื่นๆเพราะว่าเป็นตลาดส่งที่ไม่มีราคาต้นทุนอยู่จริงและยิ่งกว่านั้นการรวมสลากชุดยิ่งเป็นเทคนิคการปั่นราคาให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นไปอีกบางเลขบางใบคุณผู้ชมเคยเจอไหมครับแตะไปถึงหลักพันบาทเลยทีเดียว ดังนั้นกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นในแวดวงธุรกิจสลากนั้น จึงมีองค์ประกอบหลายปัจจัยที่ทำให้การจำหน่ายสลากราคา 80 บาทนั้นเกิดขึ้นได้ยากครับ เพราะว่าผู้ค้าเล่ยังจำเป็นต้องพึ่งพาระบบที่เรานั้นมองไม่เห็นอีกเช่นเดียวกัน ขณะที่ผู้ค้าหวยเร่ก็เป็นคนที่มีต้นทุนหมุนเวียนในบัญชีไม่มากพอ แต่ละงวดนั้นต้องมีต้นทุนไม่ต่ำกว่า 21,130 บาท ในการเข้าถึงระบบจองซื้อสลากล่วงหน้า หรือแม้แต่ต่อให้เป็นรายย่อยที่เข้าถึงสลากในราคาต้นทุนได้จริงนะครับ แต่จำนวนที่ได้นั้นเพียง 3 เล่มหรือ 300 ฉบับ มีกำไรจากการขายไม่ถึง 3,000 บาทต่องวด ซึ่งไม่คุ้มค่าเหนื่อย ท้ายที่สุดครับผู้ค้าที่มีโควต้าจำนวนจำเป็นก็ต้องซื้อสลากทั้ง 3 แหล่ง หรือรับตรงในเครือข่ายในระบบตรงจากนายทุนอีกทีนั่นเองครับ และจากปัจจัยความเสี่ยงที่ผู้ค้าสลากรายย่อยต้องแบกรับอย่างที่เล่าให้ฟังในตอนแรกนั่นเองนะครับทำให้หลายคนแม้จะทำอาชีพนี้มาอย่างยาวนาน แต่ก็ไม่เคยหลุดพ้นจากความยากจนครับ อย่างธงชัยสมขาวครับคนนี้เป็นผู้ค้าสลากรายย่อยจังหวัดเลย บอกว่าเขาทำอาชีพนี้มานานกว่า 30 ปีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโควต้า ลงทะเบียนจองสลากก็ไม่ได้ง่าย และไม่เคยทำได้เลยด้วยนะครับ เขาต้องไปซื้อสลากต่อจากพ่อค้าคนกลาง ซึ่งขายกันมาเป็นหลายทอดแล้วกว่าจะมาถึงมือเขา ราคาก็เลยขยับถึง 90 บาทแล้ว
ทำไปแล้วแต่มันไม่ได้ครับผมมันไม่ใช่ง่ายๆครับผม ก็จะถึงคนลากยากจริงกว่าจะถึงแบบพวกผมจริงๆมันน้อยครับ เคยไปต่อคิวนอนหรือว่าจะเคยไป แต่ก่อนผมอยู่ภูเก็ตผมเคยไปลงชื่อขอโควต้าครับ
อืม
ก็นานแล้วครับไม่ได้ครับ
ขอโควต้าไม่ได้
ครับ
แล้วจองออนไลน์ผ่านระบบ ATM ทุกวันนี้ทำไหม
ก็ทำบ้างครับได้บ้างไม่ได้บ้างครับเพราะมันไม่แน่นอนมันแย่งกันกด อย่างหวยมีอยู่สักแสนเล่มแต่คนกดจริงมันมีอยู่700,000นี่ครับ
ก็คือทำมาทุกทางแล้วแหละ
ครับ
สุดท้ายทางนี้คือดีที่สุดแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าจะแพงกว่าต้นทุนจริง ๆ ที่เขามา
ก็มันเลือกไม่ได้เลยครับถ้าเลือกได้ผมก็อยากได้ถูกเพราะคนซื้อคือผู้บริโภคก็จะได้รับของถูกใช่ไหมผมขายผมก็อยากขายถูกแต่ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับต้นทุนที่ผมรับมามันก็เกิน80ผมก็ต้องขายเกิน80ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับก็คงหวังว่าตัวเองนั้นจะได้รางวัลที่1นะครับซึ่งเงินรางวัลก็อยู่ที่6 ล้านบาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรามาคำนวณราคาของลอตเตอรี่ที่1ใบเนี่ยราคาอยู่ที่80 บาทนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเงินที่จะได้ถูกจัดสรรออกมาเป็นหลายส่วนเนี่ยมากที่สุดก็คือเงินในส่วนที่เป็นเงินรางวัลที่ผู้บริโภคนั้นคาดหวังเอาไว้นั่นเองครับ จากการจำหน่ายสลาก 100 ล้านฉบับในแต่ละงวดนะครับในราคา 80 บาท หรือว่าคิดง่ายๆ มีเงินหมุนเวียนประมาณ 8,000 ล้านบาท เงินรางวัลเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดครับ คิดเป็น60%หรือ 48 บาทต่อใบ ซึ่งหากดูภาพรวมตลอดทั้งปี 2565 ที่ระบุเอาไว้ในรายงานประจำปี เงินก้อนนี้ครับจะมีมูลค่าถึง 114,912 ล้านบาท ขณะที่เงินนำส่งรายได้แผ่นดินอยู่ที่ 49.60 ล้านบาทครับต้นทุนจำหน่ายและบริการอยู่ที่ 159,437.55 ล้านบาทนี่ทำให้สำนักงานสลากยังคงเป็นองค์กรที่สามารถนำรายได้เข้ารัฐเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรัฐวิสาหกิจทั้งหมดครับและก็มีแนวโน้มสูงขึ้นแม้จะเป็นช่วงสถานการณ์ของโควิดก็ตาม เครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากก็สะท้อนนะครับว่าเม็ดเงินที่สะพัดและมีมูลค่าสูงเกือบหมื่นล้านในแต่ละงวดของการออกสลากแต่กลับไม่มีการดูแลชีวิตของกลุ่มผู้ค้ารายย่อยซึ่งเป็นหนึ่งในห่วงโซ่ของธุรกิจนี้รวมถึงปัญหาการจัดสรรโควต้าสลากที่ยังไม่เป็นธรรมจึงเสนอให้สำนักงานกองสลากจัดสรรโควต้าโดยเฉพาะโควต้าดั้งเดิมให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นครับ
สำนักงานสลากจำหน่ายผ่านระบบตัวแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ค้ารายย่อยจำนวน 200,000 300,000 รายที่เดินอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเนี่ยคล้ายๆกับทำงานให้เขา แต่สำนักงานสลากเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบชีวิตอะไรเขาเลยนะครับ เท่าที่เป็นอยู่ ความเสี่ยงที่เขาเดินทางไปต่างจังหวัดเขาไปปั่นจักรยานเขาขับมอเตอร์ไซค์ล้มรถเขายางระเบิดรถคว่ำเนี่ยครับเรื่องนี้สำนักงานสลากไม่ได้รับผิดชอบ อะไรเลยนะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องความเสี่ยงของผู้ค้าที่เห็น แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการของสำนักงานสลากเนี่ยเรามองเห็นว่า ทางสำนักงานสลากเนี่ยมีหลากหลายวิธีในการเลือกที่จะจำหน่ายสลากได้โอเคแต่ว่าหนึ่งคือช่องทางออนไลน์อันนี้โอเค80 บาทได้ แต่เราอย่าลืมว่าถ้าแบบใบมันหมดไปเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีคนอีกจำนวนมากที่เขา ใช้ชีวิตหรือว่ามีรายได้จุนเจือตัวเขาและครอบครัวเนี่ยผ่านอาชีพค้าสลากนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจาย สลากของสำนักงานสลากเนี่ยอาจจะ ไปดูเรื่องของการเข้าถึงโควต้า ซึ่งต้องบอกว่ามันยังมีโควต้าดั้งเดิมที่เป็นมานานแล้วอะไรเงี้ยสำนักงานสลากมีวิธีในการ กระจายสลากหรือการรื้อโควต้าอย่างชอบธรรมได้ ซึ่ง ใน กฎหมายเนี่ยบอร์ดคณะทำงานของกองสลากเนี่ยสามารถทำได้เลยนะต้องยอมรับก่อนว่าทุกคนประชาชนคนไทยทุกคนนะครับต้องยอมรับว่าโดยสากลทั่วโลกเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันคือสินค้าการพนัน เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐควรที่จะรับผิดชอบต่อผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมาในรูปแบบของการคืนเงินบางส่วน มาเป็นในรูปแบบของอาจจะเป็นรูปแบบของกองทุนเพื่อลดผลกระทบจากการพนันนะครับก็อาจจะต้องคุยกันอีกระยะยาวว่าถ้ามันมีเงินจำนวนนี้มาเป็นกองทุนเนี่ยก็ต้องมาคุยรายละเอียดอีกทีว่ามันจะดูแลยังไงหรือ
คุณผู้ชมครับถ้าไปวิเคราะห์กันจริงๆจากกลไกตลาดที่เป็นอยู่ตอนนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ราคาสลากนั้นจะส่งถึงมือผู้บริโภคในราคา 80 บาทหรือแม้แต่หากผู้ค้าสลากรายย่อยสามารถเข้าถึงโควต้าสลากได้จริงภายใต้ข้อเท็จจริงที่มีสลากที่มีทั้งเลขสวยและเลขไม่สวยคือเลขเรียงนะครับศูนย์ทั้ง 6 ตัวประกอบกับความต้องการเลขสวยของผู้บริโภคราคาสลากก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกับเวลานี้นั่นเองนะครับซึ่งก็เชื่อว่าผู้ค้าสลากรายย่อยหลายคนก็ น่าจะทราบถึงปัญหานี้ดีนะครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นต้องแบกความเสี่ยงนี้เอาไว้สาเหตุสำคัญก็มาจากการที่ไม่มีเงินไม่มีอาชีพบ้านเกิดของตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะทำอาชีพที่เลี้ยง ปากท้องของตัวเองและคนในครอบครัวได้นะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้เป็นคำถามสำคัญนะครับว่าในเมื่อผู้ค้านั้นถือว่าเป็นห่วงโซ่สุดท้ายนะครับที่จะทำให้สลากนั้นเดินทางไปถึงมือของผู้บริโภคโดยตรงแล้วเราจะมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะดูแลคนกลุ่มนี้หรือว่าบริหารไม่ให้ความเสี่ยงต่างๆเนี่ยไปถึงมือของตัวผู้ที่เป็นคนเร่ขายสลากเนี่ยมากจนเกินไปนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องมีการดูแลคนในกลุ่มนี้ด้วยนะครับช่วงนี้ยังมีพลังทางสังคมกลุ่มอื่นๆให้ติดตามกันต่อครับ
กลุ่มทำทางภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านการให้คำปรึกษาทางเลือกสำหรับผู้ที่ท้องไม่พร้อมได้เข้าถึงบริการทำแท้งปลอดภัยเข้ายื่นหนังสือถึงนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขขอให้ตรวจสอบติดตามการดำเนินการและข้อเสนอแนะต่อกระทรวงสาธารณสุขให้เพิ่มจำนวนสถานบริการทำแท้งปลอดภัยที่รับงบประมาณสนับสนุนค่าบริการจากสปสช.ให้ครอบคลุมทั่วประเทศประกาศรายชื่อสถานบริการทำแท้งปลอดภัยและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิสุขภาพในการได้รับการสนับสนุนค่าบริการทำแท้งและข้อมูลเรื่องการทำแท้งที่ถูกต้องให้กับประชาชน ตัวแทนกลุ่มบอกว่าเป็นเวลา 3 ปีที่กฎหมายอาญาว่าด้วยการทำแท้งปลอดภัยมีผลบังคับใช้แต่จำนวนสถานบริการยุติการตั้งครรภ์พบว่ามีอยู่ 57 จังหวัดทำให้ผู้ที่ต้องเข้าถึงการบริการยังคงประสบปัญหาการรับบริการด้านนายแพทย์ทศพรระบุว่ากรรมาธิการให้ความสำคัญเรื่องนี้แต่การทำแท้งต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยโดยจะเชิญกระทรวงสาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือเพื่อส่งต่อให้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น กลุ่มผู้ใช้แรงงานคนไทยที่ไปเก็บเบอร์รี่ป่าในสวีเดนและฟินแลนด์จัดกิจกรรมณสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลสวีเดนและฟินแลนด์ดำเนินการกับขบวนการค้ามนุษย์กับกลุ่มคนงาน โดยปราศัยเรียกร้องให้หยุดระบอบการค้ามนุษย์แรงงานไทยที่ไปเก็บเบอร์รี่ในสวีเดนและฟินแลนด์โดยทันทีจนกว่าคนงานที่ได้รับความเสียหายจะได้รับการช่วยเหลือชดเชยและจนกว่าจะมีการเจรจากรอบกฎหมายแรงงานที่คุ้มครองผลประโยชน์ให้กับคนงานอย่างเต็มที่ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน5ข้อเรียกร้องของกลุ่มหนึ่งในแรงงานบอกว่าบริษัทนายหน้าใช้ประโยชน์จากการที่รัฐให้โควต้าประชาชนไปทำงานเก็บเบอร์รี่ที่สวีเดนและฟินแลนด์โดยอ้างว่าจะได้รับเงินแสนภายใน2เดือนแต่ในความเป็นจริงแรงงานต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดทำให้เกิดหนี้สินและเมื่อไปถึงกลับได้รับการดูแลที่ไม่เป็นไปตามสัญญาเช่นบังคับซื้อขายเบอร์รี่กับกลุ่มนายหน้าที่จัดหาไว้ให้ทำให้ถูกกดราคาและแรงงานไม่สามารถขายเบอร์รี่ให้กับพ่อค้ารายอื่นได้
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งรายการในวันนี้เราได้นำเสนอชีวิตของคนที่เป็นผู้ค้าเร่สลากมาให้ชมกันเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามเรื่องราวชีวิตของผู้ที่อยู่ในวงจรนี้ได้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับทางไทย PBS นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมงานนั้นได้ไปติดตามนะครับเรื่องราวชีวิตของกลุ่มผู้ค้าเร่สลากเนี่ยทั้ง 17 ชีวิตครับมานานนับเดือนเพื่อนำเสนอให้เห็นมุมมองอีกด้านของคนจนเมืองที่อยู่ภายใต้การพัฒนาเมืองที่ไม่เท่าเทียมอยู่ภายใต้ ปัจจัยต่างๆนะครับจนนำมาสู่ชีวิตของคนตัวเล็กตัวน้อยที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยทุกวิถีทางซึ่งอาชีพขายสลากที่ได้นำเสนอไปเป็นเพียงอาชีพหนึ่งของความหวังความฝันของคนจนที่จะลืมตาอ้าปากแต่ความหวังที่จะหลุดพ้นจากความจนไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุนหรือว่ามีแต้มต่อในสังคมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวต่างๆได้อีกครั้งนะครับในสารคดีคนจนเมืองซีซั่นที่ 4 ตอนหวยเร่นะครับในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทย PBS นะครับ